ท่านประธานที่เคารพผมขจิตร ชัยนิคม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยจากจังหวัดอุดรธานี ในมาตราห้านี้ มีความว่า ข้าราชการพลเรือนกลาโหมอาจ ได้รับเงินเดือน ประจำตำแหน่งได้รับเงินประจำตำแหน่ง ผมขอเพิ่มคำว่าประจำตำแหน่งเป็นรายเดือน ตามบัญชีอัตราเงินประจำตำแหน่ง ข้าราชการพลเรือนกลาโหมท้ายพระราชบัญญัตินี้ เหตุผลท่านประธานครับการเขียนกฎหมายนี่ต้องเขียนให้มันสอดคล้องกัน ผมไม่ทราบว่าตรงนี้ทำไมไม่เพิ่มรายเดือนไป เพราะว่าเปิดบัญชีท้ายพระราชบัญญัตินี่ครับ ก็กำหนดไว้เป็นรายเดือนทั้งสิ้น ว่า ตำแหน่งใด จะได้รับเดือนละเท่าไหร่เขียนไว้เป็นอัตราเป็นรายเดือน เขียนดูมาตราอื่นก็เป็นรายเดือน แต่มาตรานี้นี่ไม่มีคำว่ารายเดือน หรือว่า เวลาประกาศใช้แล้วนี่ คิดอยากจะจ่ายเวลาไหนรวมไว้ ก็ได้หรืออย่างไรทำไมถึงไม่ใส่รายเดือนเข้าไป ปกติเนี่ยต้องใส่รายเดือน บัญชีท้ายพระราชบัญญัติก็รายเดือน ในมาตราอื่นก็เป็นรายเดือน ผมจึงขอเพิ่มคำว่าเป็นรายเดือนเข้าไปเพื่อรักษาสิทธิของข้าราชการ พลเรือนของกระทรวงกลาโหมครับ
ท่าน